ขึ้นหน้ามาหนึ่งก้าว
อะไรดีจ๊ะ มีร้านชา มีแคมปิ้งที่จะเปิด มีทุกอย่างบนโลกใบนี้
ไปขึ้นหน้ามันได้ครึ่งก้าวไปลูก
เดินหน้าอีกเหรอครับ
ชิดเลยลูกชิดไมค์เลยชิดไมค์เลย
อีกนิดเดียวจะตำไม้โอ้ชนไม้เขาแล้วนะครับ
ชิดไมค์เลยพี่ ชิดไมค์เลยพี่
ตอนเนี้ย
ไม่มีใครอยู่ฝั่งนี้บ้างเลยเหรอ
ไม่มีค่ะอยู่
พี่พีคมาฝั่งนี้ดิพี่พีคมาฝั่งนี้ดิน้องจะได้หันมองสองทาง
ไลฟ์แล้วนะ
ได้เดี๋ยวให้พี่ไปมองตรงไว้นะ
แต่
ฟังแต่เสียงพอฟังแต่เสียงพอ
พี่ไปเออโอเค
โอเค โอเคโอเค
ไม่มีอะไรก็ช่างมันเถอะ
งุยงุยงุย
โอเค5 4 3 2ค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊ายปายโอริโอครับ
อ่ะพี่ปายเปิด
จะสิ้นมกราละ สิ่งที่ได้ไปต่อของปายปีนี้
เริ่มมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
เริ่มไปแล้วสิ่งที่ได้ไปต่อก็ปีนี้มีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ อย่างเช่นร้านชาสุยี่ครับ
เออ
แล้วก็มีธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่เปิดแคมปิ้งที่ขอนแก่นครับ
อุ๊ยแสดงว่าลุยธุรกิจเต็มตัวเลยสิปีเนี้ย
ใช่ครับ มีลุยธุรกิจแล้วก็มีร้องเพลงด้วยครับ
ทำไมถึงแบบปีนี้อยากที่จะลุยธุรกิจ
ผมจะมองตลอดเลยมองได้ไหม
ไม่เป็นไรหัน
เออ no no
เออไม่ต้องเกรง
ไปตรงกลางมองตรงกลาง
หันบ้างกลับบ้างหัน
เราคุยปกติโอเคโอเค
ทุก
บ้างกลับ
ไม่เป็นไร
ครั้งมันไม่
ไม่
บ้าง
เก่งไงแต่นี้ผมเริ่มเก่งแล้ว
ไม่เป็นไรเราเก่งใช่ไหมเราเก่งไม่เป็นไรเราคุยกันปกติ
มองตรงกลาง มองตรงกลางมองตรงกลาง
โอเคครับ
หันบ้างกลับบ้างได้ไม่ต้องซีเรียส
อ่ะ
เออ
จริงๆปายก็เป็นทำธุรกิจอยู่แล้วแต่ปีนี้ก็คือมาลุยแบบธุรกิจค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ปีนี้ก็อยากลองศึกษาทำธุรกิจดูใช่ครับแต่ร้องเพลงก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ยังรับคอนเสิร์ตอยู่ปกติ
แต่มันกังวลไหมพอหลายคนแบบว่าพอจับเรื่องธุรกิจมันก็จะมีความเสี่ยงไง
ก็ทำด้วยความสุขใช่เหมือนแคมปิ้งเราก็จัดด้วยความสุขเพราะว่าเราชอบเสียงเพลงเราชอบการ
เออ
entertain คนอื่นเยอะๆใช่ครับ
ก่อนจะไปแคมปิ้งมาเรื่องของร้านชาหน่อย
อ่า
เห็นว่าแบบ เดือนหน้า
ตอนนี้ soft opening grand opening ในวันที่
จะ grand opening
14 กุมภาพันธ์นี้ครับ
มีการซ้อมด้วย
ไปเที่ยวเลยนะ
soft 14 กุมภา
โอ้ย
ซอฟก่อน
ซ้อมก่อนยังไม่จริงครับ
เลือก
อ๋อ
วันยังไงเลือกวัน
เห็นในโซเชียลบอกว่าประมาณ
ประมาณตอนไหนอะครับ
สองสาขาเลย
ใช่สองสาขาก็มีสาขาแรกที่บางนาที่เปิดแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ
บางนา โอ
อ๋อ
เออ้
ทำไมปีนี้ถึงแบบลุยธุรกิจ
ลุยธุรกิจเออเยอะอะ
มันอยู่ในวงการมาประมาณเกือบ8 ปีแล้วก็อยากลองทำสักปีหนึ่งใช่เพราะว่ามันลองฝึกฝนมาแต่ละปีไม่เหมือนกันสักปีปีนี้ลองธุรกิจดู
นี่ก็คือเหมือนเป็นการควักเงินส่วนตัวของตัวเองลงทุนแรงไปเลย
ก็เงินในส่วนหนึ่งด้วยครับ
ทุ่มไปเท่าไหร่จ๊ะ
กี่หลัก
ก็
เอาแค่ร้านชาก่อน
ร้านชาก็
สองสาขา
สองสาขาสาขาแรกก่อนก็ได้ครับ
อ่ากี่หลักกี่หลัก
สาขาแรกก็ 6 หลักครับ
หลัก
อ่า สาขาที่สอง
สาขาที่สองยัง
เจ็ดหลัก
เอานิ้วเก็บก่อน
เจ็ดหลักไหม เจ็ดหลักไหม
ใกล้ถึงครับใกล้ถึง
โอ้
โอ้
อุ้ยมันรวมๆกันมันก็
ก็ถึงนะ
ก็ถึง
จุกแล้วนะ
แต่ปีนี้เพราะว่าลงทุนเยอะนะเพราะว่ามีร้านชาแล้วก็มีแคมปิ้งอีก
ใช่ ใช่ครับหลายๆธุรกิจ
เป็นเพราะว่ากลัวกระแสงานในวงการ
มันจะนี่หรือเปล่าเออมัน
มันน้อยลงหรือเปล่าแต่
กระแสก็ยังอยู่เหมือนเดิมพี่
อืม
ใช่แต่แค่แบบว่าอยากลองทำปีที่แล้วก็ลองเล่นนู่นเล่นนี่ไปแล้วปีนี้ก็เลยอยากลองจับทำธุรกิจดูสักตัวหนึ่ง
อืม
แปลว่าจริงๆในแต่ละปีเราก็จะวางเป้าไว้ใช่ไหมอย่างปีที่แล้วแบบเอ้ยอยากงานแสดงก็จะเยอะกว่าใช่ไหม
อ่าใช่มีงานแสดงแล้วก็มีงานแข่งรถด้วยปีที่แล้ว
เออพอปีนี้ก็คืออยากเป็นธุรกิจ
ใช่ครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อือหือ
แต่หลายคนมา เต็นท์ใช่ไหม
แคมปิ้ง
แคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมปิ้ง
แคมปิ้งทำไม
โอ้โห
เน้นอะไร
ถึงอยากทำแคมปิ้งอ่ะ
โอ้โห
ชอบนั่งฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ
เออ
ก็จะจ้างวงที่ชอบมานั่งฟังแล้วก็โดยแบบ ทำแคมปิ้งของตัวเอง
เดี๋ยวนะแปลว่ามันเกิดจาก
ความชอบของเราอ๋อ
ความชอบตัวเอง
อ๋อนี่คือทำเพราะอยากจะแบบว่านั่งชิลๆอย่างเงี้ยเหรอ
อยากสนองนี้ตัวเอง
ใช่ครับเออโดยแคมป์ของเราก็เกิดจากความชอบทั้งหมดในทุกทุกที่ชอบก็อยากทำแบบนี้ใส่แบบนี้ก็เกิดจากการดีไซน์ของเราเองครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวนะหนูวางไว้กี่ที่อะไปวางไว้กี่ที่แคมป์เนี่ย
แคมป์มีที่เดียวครับที่ขอนแก่น
อ่ะแล้วศรีสะเกษไปทำเหรอ
ศรีสะเกษทำไปแล้วเป็น CNP House ครับ
อ๋อ
โอ้
เออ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 
เธอทำเยอะเหมือนกันนะ
จุดเริ่มต้นของแคมปิ้งนี้
เออ
เริ่มต้นจากอะไร
เริ่มต้นจากความชอบแล้วก็อยากทำใช่
อืม
โดยเราไปงานแคมป์มาเยอะมาก
อืม
เราก็โอ้เราน่าจะมีแคมป์เป็นของตัวเองถือเป็นแลนด์มาร์คของเรา
อืมแถวไหนของในขอนแก่น
เออห่างจากสนามบินประมาณ15 นาทีได้
โอ้
ใช่ไม่ไกลมาก
ก็เก๋ดี
แกม
อืม
แล้วคือเปิดตั้งแต่กี่โมง
กี่โมงถึงกี่โมง
ก็เปิด ก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยครับสามารถเอาเต็นท์ไปกางนอนได้ใช่ครับ
กลางได้เลยโอ้ศิลปินมาอะไรเยอะไหม
อ๋อก็คือมี
ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการครับ
กี่วง
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวนะคือในแคมปิ้งเนี่ยเรามีอะไรบ้าง
มีอะไรให้บ้าง
นอกจากแบบว่าอ่ะเอาเต็นท์
อนาคตจะมีการวางคาเฟ่ไหมหรืออะไร
ไปกางได้แล้วก็มี
คาเฟ่เออเป็นอะไร
เออ
มีวางคาเฟ่ที่จะขายร้านกาแฟแล้วก็จะมีแบบชิลนั่งชิลๆที่แบบริมน้ำอย่างเงี้ยใช่
อืม เป็น feel แบบ
อ่ะ
เราเป็นแบบ
ชิลๆเลย
ใช่ครับ
ชิวๆเนาะ
แล้วงานแสดงล่ะคะ
นักแสดงก็เดี๋ยวรอลุ้นกลางปีนี้ครับ
อุ๊ยเรื่องอะไรอ่ะ
อืม ไอพี่ก็บอกให้รอลุ้นไง
แต่ก็มีติดต่อมาแล้วใช่ไหม
เออ
ก็อยากรู้เอาเป็นแนวไหนเป็นแนวไหนจากจากที่ผ่านมาก็เพิ่งเล่นมาหลายแนว
แนวไหนตัวเลิฟ
มันน่าจะฉีกเพื่อนไปเลยครับ
แล้วไง
อ๋อ
เออ
หนังผีนะ
ผีเหรอ
นี่ไงเจออยู่เนี่ยล้อเล่น
ได้
ไป
หันไปทางไหน
แรงมาก
ค่ะ
ป้ายหันไปตรงกลางนะอย่าไปที่
หันไปทางอื่นเลย
เออ
เออ
คือทำไมถึงรับบทนี้ก่อนทำไมถึงแบบอยากที่มาเล่นบทนี้
อยากลองทำครับแล้วก็ ปีที่แล้วเป็นบทเรียนแล้วก็ปีนี้ก็จะทำให้ดีกว่าเดิมแล้วก็จะเรียนมากขึ้นใช่
อืม
แต่จริงๆเขาก็มองว่าเออนุกทำอะไรไปก็อย่างนุกเปิดธุรกิจอย่างเงี้ยไปก็จะมาทำธุรกิจตามเป็นควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกับ
ไอ้นี้การ
ก็ไม่
เพื่อน
<laughs> ลูกก็เปิดธุรกิจขายเสื้อก็ไปก็ขายไปแล้วไปก็เออเดี๋ยวค่อยแต่ปีนี้จับทำธุรกิจใช่อยากลองทางด้านศึกษาแบบถ้าร้านช้าก็จะลงไปขายเอง
อืม อ่า
ถ้าแคมปิ้งก็จะบริหารเองทั้งหมดใช่
อืมอืมอย่างล่าสุดเขาก็เพิ่งเปิดออฟฟิศมาด้วย
อ่าใช่ใช่ครับ
ไปก็ไปร่วมงานยินดีกับเพื่อนยังไงบ้าง
ไปร่วมงาน ก็ยินดีกับทุกการเติบโตเพราะว่าเรามันเป็นเพื่อนซีกันที่รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะยินดีแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆเสมอค่ะ
อืม
แล้วปกติมีปรึกษากันไหมเวลาแบบเอ้ยเราจะทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย เงี้ยเออ
มีปรึกษามียกหูหากันบ่อยๆครับ
ก็เป็นอย่างเสี่ยวมันวะ
เซียว
มันเสี่ยว
ใช่
อืม
ผูกเซียวเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ส่วนใหญ่ใครจะให้คำปรึกษาถ้าเรื่องธุรกิจใครจะให้คำปรึกษาใครได้ดีกว่ากันปาย
กันเออกัน
ส่วน
หรือนุก
ส่วนมากมีแต่นุกมาปรึกษา
โอ้
อ๋อ
ย
ส่วนพวกงานการแสดงหรือว่าการร้องเพลงนุกจะให้คำปรึกษาฝ่าย
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เออก็แชร์แบ่งแชร์กันดีเนาะ
อ
ใช
ซึ่งปีนี้ก็จะมีผลงานทั้งเพลงทั้งต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆให้กับแฟนๆได้ติดตาม
่ <laughs> ใช่ ใช่เพลงก็เพิ่งปล่อยไปในรายการ
เออ
Song Rider ใช่ครับ
เออเออ ใครร้องใครแต่งให้
เป็นครูน้อยหนาครับใช่เรื่องครูน้อยหนามา
อ๋อ เป็นการเราเลือกเองใช่ไหมหรือว่าแบบ
ใช่ครับ
เราเลือกครูน้อยหน่ามาแต่งให้
มัน มีทั้งหมด10นักแต่งเราเลือกเป็นครูน้อยหนาเพราะว่า
อ่าฮะ ผู้สิบศิลปิน10 คนก็เลือกไหมหรือว่าแบบคละกัน
ก็เลือกทั้งหมดครับใช่ก็เลือก
เออ
ทำไมถึงชอบสไตล์การแต่งเพลง
มาหนึ่งท่าน เพราะว่ามันดูเข้ากับร่องเสียงเราดีเนื่องจากเราร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเราก็เลยเลือกเพลงที่มันตรงกับร่องเสียงเราใช่ครับ
เออ มีคนบอกปายเหรอว่าปายร้องเพลงไม่เก่ง
<laughs> ก็มีนะ
ไปแล้ว
อ๋อ
แต่เมื่อกี้อย่างที่ปายบอกว่าอะอย่างว่าปีที่แล้วเรามาการแสดงเราก็ได้รับบทเรียนแล้วปีนี้เราก็จะพัฒนาแปลว่าในทุกๆงานเราก็จะกลับไปย้อนดูว่าโอเคเราต้องปรับปรุงตรงไหนพัฒนาตรงไหนใช่ปะ
อือฮึ
ดูตลอดแล้วก็อ่าน feedback ตลอดครับว่าเราควรทำตรงไหนมากเพิ่มขึ้นหรือว่าเราควรโฟกัสจุดไหนมากกว่านี้ใช่
อืม แต่คนเขาก็ชมปายบอกว่าหรือว่าโดนติอย่างเงี้ยปายก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองไม่ได้เป็นการต่อต้านจากโซเชียลหรืออะไรเงี้ยปายรู้สึกยังไงบ้าง
คือมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เป็นลูกปลายมาเพราะว่า
อืม อือฮึ
ก้มหน้ายอมรับก่อนแล้วเราก็ค่อยแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดจริงๆเพราะว่า
อืม
บางครั้งเราก็ไม่ได้รู้ในจุดบอดของเราพอทุกคนก็เหมือนกระจกสะท้อนมาว่าเราควรเปลี่ยนแปลง
อืมอย่างโซ
แต่มันท้อไหม
เออ
เพราะว่าอย่างบางคอมเมนต์ก็คือแบบ เออก็ไปไกลอยู่
มีท้อแล้วก็มีร้องไห้บางคอมเมนต์ด้วยเพราะว่ามันเจออะไรหลายหลายหลายอย่างมาจนมา
เออ
อืม
ปีนี้ก็คอมเมนต์จากเคยร้องไห้ตอนนี้ก็ไม่ร้องแล้วก็ค่อยๆ
เออ
active ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แสดงว่าโซเชียลมันก็มีผลกับชีวิตของเรา
มีผลกับเราด้วยนี้ไหม
มีมากมีมากเลยตั้งแต่สมัยยุคแรกๆที่ดังไม่เสพโซเชียลเลยไม่อ่านเลยตั้งแต่พันทิปดังๆแรกๆใช่
อ่าฮะ เอออืมอืมเออ
เฮ้ยผมพันทิป
นานมาก
นี่ดารา
เลยนะ
อ่ะ
พันทิปปะเนี่ยดาราพันทิป
เอ้ย
ดาราพันทิปเปล่า
พันทิปมีเป็นร้อยหน้า
เธอมีตั้งกระทู้หรือเปล่ามีแบบเป็น
เออกระทู
เออ
เทปในการตั้งกระทู้
มีแต่เขาตั้งกระทู้นี่แหละ
เออ
เออเออ
อ๋อ มาจากพันทิปด้วยใช่ไหมเออส่วนมากมาจากพันทิปเนาะไปเนาะ
อืม แต่มันก็ทำให้เรา
อุ้ยเราเกิดไม่ทันพันทิปอ่ะ
โตขึ้น
อื
อุ้ยแรงมากจริงเหรอ
ม
แต่มันก็ทำให้เราโตขึ้นใช่ไหมปาย
ทนายไฟนั่นเราอ่ะ
ใช่ทุกๆปีจะสอนให้เราโตขึ้นแล้วก็
อืม
อ๋อ
เติบโตจากสิ่งรอบข้างทั้งหมดครับ
แต่เราก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเราจะหยุดพัฒนานะทำไมถึงแบบ
อืม จริง
เออทำไมถึงยังกังวลในเรื่องของคอมเมนต์ต่าง
อืม มันก็มี fail บ้าง
ๆอืม
ในสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วมันไม่ได้เป็นผลตอบรับจากทุกคนขนาดนั้นใช่เราก็เลยสามารถ manage ตัวเองว่าอ่ะไม่เป็นไรมีคนรักก็ต้องมีคนไม่รัก
ก็อย่างว่าเนาะจะทำให้ถูกใจคนร้อยคนก็ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนปีนี้นี่เราดูโตขึ้นนะถ้าเทียบเมื่อกี้ที่บอกว่าปีก่อนๆเรายังแบบเออ ยังร้องไห้ยังเสียใจปีนี้ดูโตขึ้นนะ
ใช่
มีแฟนยัง
โตโตโตขึ้นฮะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีจ้า
ถามอะไร
ไปเรื่องแฟนเลยเหรอ
อยากจีบไหมล่ะจ๊ะ
หยุดหยุดหยุดก่อน
เอาเรื่องเอาโตขึ้นก่อนเอาโตขึ้นก่อนเดี๋ยวก็ไปเรื่องแฟนเอาแล้วก็ไป
เอาโตขึ้นก่อนอย่าไปพูดอย่าไปสนใจ
เออ
เรื่องแฟน
มัน
นี่กำลังไปประถมอยู่จะข้ามไปวัยรุ่นแล้ว
รุ่นชอบข้ามประเด็น
โอ้
นะ
เอานะ
เบนชอบข้ามประเด็นน่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
อะไรที่ทำให้เราต้องโตให้เราต้องโต
คือหลังจากกลับบ้านไปแม่แก่ขึ้นทุกวันครับอยากประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเองให้แม่เห็นว่า เส้นทางที่เราเลือกเดินเนี่ยมันมั่นคงต่อชีวิตเรามากๆนะแล้วก็อยากจะทำให้ท่านภูมิใจเรื่อย
มีการบอกพ่อบอกแม่ไหมในวันนี้
ๆก็บอกแม่บอก mindset ของเราแต่ละวันว่าเราจะทำอะไรจะคิดอะไรอยู่
เพราะตอนนี้เหมือนไปก็ต้องดูแลแม่
ใช่ดูแลแม่ดูแลธุรกิจแล้วก็มี ทีมงานเพราะตอนนี้ก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองใช่
ก็ดูเหมือนเราก็พยายามสร้างความมั่นคง
ใช่
แม่อยู่ไหนทุกวันนี้แม่อยู่ที่
ตอนนี้แม่อยู่ขอนแก่นครับ
ไม่อยู่ ขอนแก่นอ๋อ
แต่ได้คุยกันทุกวัน
ก็คุยกันทุกวันเพิ่งมาจากขอนแก่นเมื่อวานครับ
เพราะ
แม่เขาห่วงอะไรเราไหมอ่ะ
แม่ก็ห่วงสุขภาพเราอย่างเดียวแล้วก็การใช้ชีวิตใช่
มีอะไรที่แม่ต้องบอกไปทุกวันหรือว่าเป็นแบบ เวลาที่พอแล้วแม่บอก
ก็มีแบบทำงานหักโหมมากเกินไปแล้วก็เหมือนทำแคมป์อ่ะก็ลุยเองทำทั้งหมดเลยใช่ตากแดดตากฝนตากลมอยู่เห็นไหมหน้าดำหมดแล้ว
แล้วแม่ ก็ต้องเห็นว่าเราแบบเนี่ยนะ
ใช่
แล้วแม่ว่าไงอ่ะ
ก็แม่ก็ส่งกำลังใจให้เพราะว่าแม่ก็ขัดไม่ได้อยู่แล้วแกอยากทำ
เราชอบอะไรครับแม่ก็จะ
ใช่
แม่ก็จะลำโนนนะ
ทำ
เอาไปสิ
อ่ะเมื่อกี้มีเสียง
เอาเรื่อง มีเสียงกระซิบมา
เออไม่
เสียงกระซิบ
ไม่
ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
อ่ะ
มีแฟนหรือเปล่าโสดหรือ
แซวเริ่มแซวเริ่ม
เมื่อ
เปล่า
แซว
กี้อ่ะพี่คนที่อ่ะเสียงกระซิบ
โสดไหม โสดอยู่ไหมโสดอยู่ไหมพี่ขอถามโสดอยู่เหรอ
ยังโสดอยู่ครับยังคนถามอยากจีบหรือเปล่าครับ
ว้าว
ไปไป
จริงๆใช่จ้ะจริงๆเปิดทาง
จริงๆใช่หรือเปล่า
เปิดทาง
เปิดทางให้ตัวเองจ้า
ไม่น่าเลยเมื่อกี้รีบควักมาเลยนะ
คือไม่มีใครที่เข้ามาคุยหรืออะไรเป็นแบบว่าอย่างนั้นเลยเหรอปายจ๋า
อืม มีปะปายมีปะปายแต่ก็แบบ
ปาปาย
ด้วยตอนนี้ธุรกิจเยอะรัดตัวมากเวลาน้อยมากใช่ครับแล้วก็รอดูไปเรื่อย
อ๋อไม่มีเวลา
ชอบแบบไหนคนมาจีบจีบ
ๆชอบ
ชอบโดนจีบก่อนหรือ ไปจีบเขา
ชอบจีบเขา
ดูอะไร
ใช่ ไม่เขินเนี่ย ไม่ก็ มันเป็นจังหวะตกหลุมรักไงแบบเออโอ้คนนี้ก็
อ๋อ
ได้ไหม
น่ารัก
ได้ไหมจีบได้ไหมเอ้ย ได้อยู่นะปลายเขินเลย
ทำไมนะ
ส่งตัวกลับห้องเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมหรอ
ปลายเขินเลยปลายเขินเลยปลายเขินเลย
ทำไมชอบคนแบ๊วหรอ
เออนี่โอ้นี่
นี่
นี่แบ๊วเหรอปลายแบ๊วเหรอแต่เธอเขินนะเธอเขินนะ
ยุคพันทิปนะเธอยุคพันทิปเขามีค่านะ
ไม่
เนี่ยเขาเขินเขามียุคพันทิปให้เธอเลยนะ
ไม่คิดว่าไปตกใจ
ชอบ
จะโดน
ที่เขากล้า
ไม่ชอบ
จู่โจม
ทำเหรอ
แบบชอบแบลเวอร์ชันไหนหมายถึงว่าแบบชอบประมาณไหน
เอา
เออประมาณ
นี่
จาก
ไหน
ไปดูสองฝั่งหันสองฝั่ง
อ่า
อ่ะเลือกเอาเลือก
เลือกอ่ะเลือก
เอาเลือกเอาปลาย
เอา
อ่ะเลือก
เลือกเอา
อ่ะฝั่งนี้เสร็จฝั่งโน้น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 
ปลายเลือกเอา ปลายเลือกเอา
บอกไม่เลือก
ปลาย
ไปบอกว่ากลับบ้านก่อน
ปลายเธอจะอ้วกสิ
ก็นั่นแหละอ่ะ
เออ นี่พี่เอง
ฉันทะลุกลับเลย
ก็ยังไม่ได้โฟกัส
อ่ะพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมเรายังคงโสด
ก็ยัง
เออ
เพราะเจอแบบนี้
ใช่
เออ
ก็ happy เนาะปีนี้ก็ลุย
เพราะเราเลือกเยอะ
ใช้คำ
งานเนาะ
ก็เรา
ว่าเจอ
พี่ไปเนาะก็ลุยงานไป
ใช่ครับลุยกันครับ
ลุยงานไปทำงานไปเนาะหัวใจก็ปล่อยไปก่อนเนาะ
จ้า
โอเค ขอบคุณค่
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอทำไมจะอ้วกอ่ะ
ให้มาโดนแซวเล่น
ทำไมดูผังนี้เธอจะอ้วก
ไม่ได้จะอ้วกแค่
ฝั่งนู้น
มองทุกฝั่งมองข้างหน้าด้วยครับ
เธอไปอ้วกใส่มันเลยฝั่งนู้นไทยรัฐน่ะเบนน่ะ
เธอฉันสงสารปายอ่ะ
ทำไมอ่ะเนี่ยติดโบให้แล้ว
พี่ปาย insert นิดนึงก่อน insert ก่อน
ก็เราออกแต่น่ารักอ่ะ
เออน่ารักแหละ
ไปไปอ่ะต้องพี่นะ
ไปอย่าเอาแหละมาสิแหละไม่ได้
เธอทำท่าแบบเขาได้ไหม
ไปถ้าน่ารักคือน่ารักไป
ติดโบ
เธอ
เลย
ไปติดโบไปติดโบติดโบ
ทำท่าอะไร
บน
ติดโบอย่างงี้
ติดบอ
นั่นหูแมวติดโบนี้ เอ๊
อ่า
ย
เอามา
เธอชอบนะเออ
เอา
อ้าว
หูแมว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 
เออ
อ่า
เออเมียวเมียวที่เมียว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 
เมียวเมียวซิหนวดหนวดหนวดแมวมีหนวดอ่า
เมียวยังไง
อ่าลองซิเมียวเมียวเมียว
เมียวเมียวเมียว พี่โอเคหรือยังพี่โอเคหรือยัง
ไม่รู้อ่ะ
ไป
ก็จะให้ทำหมดเธอก็ทำไง
อะไร
เธอรู้ไหมว่าฉันแกล้งเธออยู่
เอาภาพนิ่งกล้องนี้ เธอรู้ไหม
เออ
หนึ่งสองโอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณปายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ได้อะไรเลยนอกจากหูแมว
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น